ทำไมด้ายสายสิญจน์ที่ได้มาอย่างนี้ต้องมาผูกมัดให้เป็นปมอย่างนี้ครับ นี่ อันนี้จะมาไขข้อสงสัยนะครับ คือเนื่องจากด้ายสายสิญจน์นะครับ เป็นด้ายฝ้ายดิบที่พันรวมกันนะครับ ถ้าไม่มีการมัดตรงนี้นะครับ ตัวด้ายจะแยกออกจากกัน เราก็ต้องมามัดด้ายสายสิญจน์เส้นนี้นะครับ เพื่อที่จะขอดปมตรงกลางไม่ให้ด้ายแยกออกจากกันนะครับ และในระหว่างที่ขอดนะครับ ก็จะบริกรรมคาถา ซึ่งคาถาตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะสวดอะไรเป็นตัวบริกรรมนะครับ และก็จะมัดตรึงคาถานี้ให้อยู่ยังด้ายสายสิญจน์นี้นะครับ ส่วนผมก็จะใช้เป็นมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ ในการบริกรรมพระคาถานะครับ Itipi so visese i i sese buddhanāme i i menā buddhataṃ so i i so taṃ buddha pi ti i นะครับ ด้ายก็จะไม่แยกจากกัน และพุทธคาถาก็จะถูกมัดตรึงยังด้ายสายสิญจน์เส้นนี้